สวัสดีจ้าวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวกบย่าง
กบย่างมาจากไหนอะ
กบย่าง แม่ย่างให้
ย่างไงเป็นไงมันน่ากินไหม อ่ะต้องดูก่อนน่ากินไหม
นี่ค่ะ
ต้องบอกว่ามันอร่อย
ใหม่แม่
มันอร่อย
โอ้ย
หยิบขึ้นมาสิหยิบขึ้นมา
โอเคลองกินข้าวเหนียวกันก่อน
หยิบขึ้นมาก่อนอ่ะนะครับเราจะดูกบย่างนะครับ เอาหยิบขึ้นมาเลยกบย่าง
อ่ะตื้อ
นะครับเจ็ดก้ามันไม่จิ้มอย่างไงอ่ะอ่ะพริกพริกอ่านี่ไงเนื้อมันเนี่ยโอ้ยทำไมไม่อย่างงี้เนาะกบย่างไทยบ้านเลยเนี่ย
อ่าอ่า
เป็นไงคะ เนี่ย เจ็ด
เอ้ยมาแล้ว
ไม่ไม่อันนี้อันนี้อร่อย อุ้ยมีมี มีไข่ด้วย
ไม่เอา เอาขอล่า
อันนี้เนื้อกบ
นี่เนื้อกบเด้อ
เป็นไงคะ
แซ่บอีหลี
อ่ะยกหยิบมาทั้งตัวดิหยิบมาทั้งตัวโชว์กบ นะครับเจ็ดก้าจะโชว์กบ ป้า กบย่าง เป็นไง อะไรคะทำไมทำหน้าอย่างนี้ ทำไมทำหน้าไงคะ ทำไมคะ เอาแต่กี้บอกว่าอร่อยไหมอ่ะ มันอร่อย อันนี้คือกบย่าง
สวัสดีจ้าวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวกบย่าง
กบย่างมาจากไหนอะ
กบย่าง แม่ย่างให้
ย่างไงเป็นไงมันน่ากินไหม อ่ะต้องดูก่อนน่ากินไหม
นี่ค่ะ
ต้องบอกว่ามันอร่อย
ใหม่แม่
มันอร่อย
โอ้ย
หยิบขึ้นมาสิหยิบขึ้นมา
โอเคลองกินข้าวเหนียวกันก่อน
หยิบขึ้นมาก่อนอ่ะนะครับเราจะดูกบย่างนะครับ เอาหยิบขึ้นมาเลยกบย่าง
อ่ะตื้อ
นะครับเจ็ดก้ามันไม่จิ้มอย่างไงอ่ะอ่ะพริกพริกอ่านี่ไงเนื้อมันเนี่ยโอ้ยทำไมไม่อย่างงี้เนาะกบย่างไทยบ้านเลยเนี่ย
อ่าอ่า
เป็นไงคะ เนี่ย เจ็ด
เอ้ยมาแล้ว
ไม่ไม่อันนี้อันนี้อร่อย อุ้ยมีมี มีไข่ด้วย
ไม่เอา เอาขอล่า
อันนี้เนื้อกบ
นี่เนื้อกบเด้อ
เป็นไงคะ
แซ่บอีหลี
อ่ะยกหยิบมาทั้งตัวดิหยิบมาทั้งตัวโชว์กบ นะครับเจ็ดก้าจะโชว์กบ ป้า กบย่าง เป็นไง อะไรคะทำไมทำหน้าอย่างนี้ ทำไมทำหน้าไงคะ ทำไมคะ <laughs> เอ้าตะกี้บอกว่าอร่อยไหมอ่ะ มันอร่อย อันนี้คือกบย่าง
น้อยนะไอ้กบน้อยค่ะไอ้ น้ำขวดน้อยนะนะ